สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะคลำแบบเน้นๆหยิบไมโครแบบจัดเต็มหนึ่งคู่นะครับวันนี้มองไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคู่แรกเลยนะหกโมงครึ่งครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับฟูลแลมน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์พบกับอาร์เซนอลแชมป์ เอฟ เอ คัพซีซั่นล่าสุดนะครับฟูลแลมนี่คือนัดแรกของพวกเขาในซีซั่นใหม่นะส่วนอาร์เซนอลเนี่ย ลงเล่นมาอุ่นเครื่องสามเกมรวมนัดคอมมูนิตี้ชิลด์เนี่ยสามนัดนะก็ชนะรวดทั้งสามนัดนะครับแถมการเจอกัน head to head เนี่ยอาร์เซนอลก็ชนะฟูลแลมมาติดกันห้าเกมเข้าไปแล้วนะครับดูฟูลแลมครับทีมรีมทอมแคนนี่อเล็กซานดรามิโตรวิชพวกนี้น่าจะได้ลงเล่นส่วนอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าครับเครันเทนี่กรานิตชาก้าเปียร์อเมริกโอบามายองกัปตันทีมก็พร้อมนะครับคู่นี้อาร์เซนอลบังคับชนะหนึ่งสกอร์เพื่อยิ้มแย้มแจ่มใส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากยิ้มแย้มแจ่มใส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องสองสกอร์ขึ้นไปซึ่งดูจากสถิติดูฟอร์มหลังทุกอย่างแล้วดูดีกว่าเจ้าโสน้อยฟูลแลมชัดเจนนะครับอาร์เซนอลน่าจะเก็บสามแต้มประเดิมซีซั่นใหม่ได้อยู่ที่ว่าจะยิงขาดหรือเปล่านะเพราะนั้นวันนี้มองไปที่ปืนโตอาร์เซนอลครับและนี่คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด อาร์เซนอลฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแหลหน้าจอแอบไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ